สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับวันนี้เราก็ มาเดิน แต้มสนุกสนุกพากันดู แนวทางหมากฮอสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมขึ้นด้วยรูปมาตรฐานนะครับ วันนี้ผมตั้งใจว่าจะเล่นมาตรฐานหางว่าวนะครับไม่รู้จะได้เล่นไหม ก็ขึ้นมาตรฐานไปก่อนนะครับ วู้เจอห้าแต้มนะครับ <laughs> เจอห้าแต้มซะด้วย ขึ้นไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะพิชิตแต้มต่างๆได้ไหมจาก แต้มมาตรฐานหางว่าวนะครับ ขึ้นไปนะครับ ส่วนการเดินหลังผมยังจะทรง เดินย่อๆไว้ให้ผู้ติดตามหลายๆท่านที่ชื่นชอบอยู่นะครับ ผมจะเดิน ถ้าไม่ย่อสั้นก็เป็นห้าแต้มนะครับ ไว้ให้หลายๆท่านได้ศึกษาอยู่ มีหลายท่านบอกว่าอยากให้เล่นอีกนะครับ ระหว่างแต้มห้าแต้มกับแต้มย่อสั้นนะครับ เดี๋ยวจะเดินให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นระยะระยะไป สลับกับการเดินก่อนที่จะ หมุนเวียนหมากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนการเดินหลังผมจะเน้นย่อสั้นกับห้าแต้มไปแล้วกันเนาะ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ เพื่อให้ หลายๆท่านที่สนใจได้ศึกษา ในแนวทางหลายๆแยกเผื่อเจอแยกแปลกๆเนาะนะครับ ก็อาจจะไม่เต็มที่เต็มถังเท่าไหร่ ขึ้นไปครับอันนี้เป็นมาตรฐานพบห้าแต้มนะครับ พอดีเลยคนนี้เล่นเล่นห้าแต้มกับเราเดี๋ยวเราเดินหลัง เราเล่นห้าแต้มกับเขาด้วยดีกว่านะครับ ไปเข้าฮอตครับ ขึ้นมานี่ จับกินเลยดีไหมนี่ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมได้แต้มสวยแล้วครับ กิน กินสี่ต่อเลยนะครับท่านผู้ชมคอยดูนะ สี่ต่อผมเห็นแต้มสวยพอดีเลยครับ หนึ่ง สองสามสี่มาตรฐานกินสี่ต่อครับ โอ้โหเปิดฉากมาก็มันแล้วครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวส่วนอันนี้จะเล่นห้าแต้มครับ มาตรฐานกินสี่ต่อ ขึ้นมาเลยพี่ผมจะเล่นห้าแต้มพี่ไม่ต้องกลัว อ้าวกลายเป็นโจรซะงั้นครับ เอาก็ไม่เป็นไร เราก็เป็นห้าแต้มไปครับ เราก็เป็นห้าแต้มไป ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเออถ้าโจรเจอเออไม่ใช่สิถ้าห้าแต้มหลังเจอโจรตรงนี้เราจะเล่นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้ด้วย เราเป็นห้าแต้มแล้วนะ เราไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลยนะ เราเล่นห้าแต้มแล้วขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับเมื่อกี้นี่สวยมากเนาะ กินสี่ต่อเลยนะครับ สี่ต่อเลย ป้องกันไว้ก่อน ขึ้นมานี่เหมือนเหมือนจะโดนไหมนี่ เหมือนเหมือนจะโดนสาม แต่น่าจะได้แค่เสมอนะเดี๋ยวนะห้ามาเก้าให้กิน สิบเก้ายี่สิบสามให้กินแล้วก็สิบเอ็ดสิบห้าให้กินแล้วก็ เรากินสามต่อไปตกมาเลขสามสองนะครับคิดตามให้ทันนะครับคิดตามให้ทัน โอเคครับ แต่เหมือนจะได้แค่เสมอนะแต้มนี้นะครับ ย่อมานี่ก่อน ไล่กิน ตามมาครับ เขาจะมาฆ่าฮอต ขยับมานิดนึงหนีมาก่อน เอาแล้วครับ เหมือนจะงานเข้าแล้วเราเหมือนจะเขาจะมาเข้าฮอตแล้ว เอาละทีนี้ ทำท่าจะไปฆ่าฮอตก่อน เอา ก็โดนสองสิครับท่าน แกพลาดง่ายจังหรือว่าตั้งใจ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับ หรือว่าแกไม่เห็นน่าจะไม่เห็นนะครับแต้มนี้ ก็ผมโยกฮอตไปบ่งบอกอยู่แล้วว่าผมจะไปฆ่าฮอตเนาะ แกก็ยังเดินขยับมาให้ฆ่าดีๆอยู่ แถมได้กินสองด้วยนะครับ อึ้งเลยครับน่าจะหยุดไปพักหนึ่งน่าน่าจะโมโหตัวเองอยู่ว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นแต้มแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็คือน่าจะปล่อยเวลาหมดนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะ ไม่เป็นไรครับ ก็อาจจะมีการ ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นะครับสำหรับ ผู้ที่เดินแต้มที่แบบก็เรียกว่าพลาดง่ายๆเนาะ พลาดง่ายๆนะครับก็เลยโมโหตัวเองนิดนึง ก็เลยลงโทษคู่แข่งด้วยการปล่อยเวลาหมดนะครับ อ่ะปล่อยเวลาหมดไปนะครับผมก็ไม่สามารถออกจากเกมได้นะ เพราะมันจะเป็นการตัดแพ้นะครับ มาดูครับคู่ที่สองครับ วันนี้จะได้ชมไหมเอ่ย มาตรฐานหางว่าว นะครับขึ้นไปครับ อ๋อ นี่แหละครับไม่ได้ชมแน่ๆผมว่า <laughs> เจอแต่โจรนะครับเจอ เจอแต่กองโจรเจอแต่อะไรนะครับ นะครับไม่เป็นไร วันนี้ตั้งใจนะครับก็รับกองโจรไป โจรสองหน้านะครับโจรสองหน้า ขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็เสียบไป เสียบไปนะครับเข้ารูปเข้ารูปตำราพอดีเลย เอาละครับมานี่ก็ สอดขึ้นไปตัวนี้ มานี่นะครับมานี่ก็ต่อ ต่อยิงยาว โอ้คนนี้เล่นแต้มได้ถูกต้องหมดเลยนะเหนียวสุดแล้วนะครับเนี่ย สำหรับแยกนี้ก็คือต้องเดินหนึ่งมาห้านี่แหละถูกต้องแล้วครับ ถือว่ามาถึงตรงนี้คู่แข่งยังไม่ได้พลาดเยอะนะครับ ถือว่า ถ้าจะแพ้กันก็แพ้ด้วยด้วยรูปมากกว่านะครับเนี่ยนะครับ แพ้ด้วยรูปหมากที่มันแพ้จริงๆนะครับ แกไม่ได้เดินผิดนะครับแต่มันแพ้ด้วยรูป ที่ว่าเดินยังไงก็แพ้อยู่นะครับติดรูปแพ้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรมาก ไปครับ มาครับเข้าฮอต ไปครับผู้เดินเดินเป๊ะเลยนะครับเดินเป๊ะดี คู่แข่งคนนี้เดินได้เป๊ะเลย ถือว่าท่านผู้ชมได้ชมได้ชมคู่นี้ โดยเฉพาะแต้มนี้นะครับได้ชมแต้มที่ถูกต้องนะครับ ไปครับ ลงไป เขาก็น่าจะเข้าฮอตตามรูปนั่นแหละครับถูกต้อง ไปครับดูมาดูกันนะครับ เรา จะเข้ากินหมายเลขเจ็ด คู่แข่งก็จะม้วนตรงนี้มานะครับ เราเข้ามาคู่แข่งก็จะต่อนะครับ โยกสามสองยี่แปดเพื่อต่อ หรือเปล่า <laughs> โยกสามสองยี่แปดไหมเพื่อต่อ เพราะถ้าไม่โยกเราก็จะกินฟรี อ่าโยกสามสองยี่แปดเพื่อต่อ พอต่อเสร็จเราก็จะซ้อนท้ายนะครับ จังหวะนี้ก็เรียกว่าซ้อนท้ายนะครับซ้อนท้ายอย่างนี้ นี่คือจังหวะปลายกระดานนะครับ คู่แข่งก็ไม่ได้เดินผิดนะครับแต่มันแพ้ด้วยรูป อ่านะครับคู่แข่งก็เลยต้องยอมครับ มันแพ้ด้วยรูปรูปเกมมันแพ้ตั้งแต่ มันออกเป็นโจรสองหน้าแล้วนะครับโอเค คู่แข่งไม่ได้เดินผิดนะครับแต่มันแพ้ด้วยรูปเฉยๆโอเค รูปหมากมันพาแพ้นะครับ โอเคครับ อันนี้ห้าแต้มนะครับผมยังเดินทรงห้าแต้มให้กับท่านผู้ชมอยู่ ขึ้นไป มีหลายๆท่านบอกว่าประทับใจประทับใจ ในการเล่นห้าแต้มให้ดูนะครับก็เลย อยากเล่นให้ดูอีก นะครับตัวนี้เป็นแยกนี้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าให้เดินตัวนี้ตัวเดียวนะครับ <laughs> ถ้าเขาเดินสามสองยี่แปดให้เราขึ้นสิบเอ็ด สิบหกตัวเดียวถึงจะเสมอได้ว่างั้นนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ ที่ ชี้แนวทางให้นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ดัดแปลงเองเนาะ อยากจะเดินตัวไหนต่อจากนี้อยากเดินรูปเสี่ยงอยากเดินรูปอะไรก็ว่าไป ขึ้นไปครับ หลังจากนี้ก็แล้วแต่เราจะพลิกแพลง ขึ้นไปครับ มานี่ ผลผลจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับเราเดินนะครับ ต่อไป หลังจากสิบเอ็ด สิบหกมาแล้วนี่ผมดัดแปลงเอง ขึ้นมาครับ มาแล้วไปครับ ห้าแต้มพบมาตรฐานนะครับแต้มนี้ สรุปแล้วผมยังไม่ได้เดิน หางว่าวเลยนะครับ <laughs> เกมแรกก็เจอ ห้าแต้มไปก่อนก็ไม่ได้เดิน เกมที่สองมาก็โดน กองโจรนะครับกองโจรไปก็ไม่ได้เดินอีก แต่ที่แน่ๆที่ได้เดินคือคือได้เดินห้าแต้มนะครับ ได้เดินห้าแต้มสองเกมแล้ว เขาเข้าฮอตมาเราก็ ขยับมานี่เพื่อฆ่าฮอตนิดหน่อย ที่แน่ๆที่ได้เดินคือได้เดินห้าแต้มนะครับ ขยับมันล็อกไว้ก่อน ไปครับ เขาน่าจะมาเส้นเส้นเพื่อมาเข้าฮอตนะครับ เอาละโอ้โยนให้กินเหรอ โยนให้กินเพื่อไปเข้าฮอตอ๋อเพื่อมาเข้าฮอต ขึ้นไปครับ จะมาฆ่า ดักหน้าก่อน มาครับ เข้าฮอตไป ถ้าฮอตไม่หนีโดนโดนยิงสองเนาะ ยี่สิบแปด สิบเก้านะครับ อ่าอันนี้หนีมาแล้ว ก็ ดักหน้าตัวนี้ก่อนดักหน้าตัวนี้ไว้ ขึ้นมาครับ ไล่กิน ต้องหนีนะครับไม่หนีโดนอ้าวไม่หนีด้วยนะครับ ไม่หนีให้เราเลือกกิน งั้นเราเลือกกินมานี่ดีกว่านะครับเราชนะไปนะครับ มาครับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สาม ทีนี้เราเป็นฝั่งเดินหลัง ห้าแต้มครับยังเป็นห้าแต้มอยู่ ยังเป็นห้าแต้ม เอาแล้วออกทรงนี้ ออกทรงนี้ อืม จำไม่ได้ว่ามันหนึ่งมาห้าหรือว่ามันสิบไปสิบห้านะครับ มันหนึ่งไปห้าก่อนเนาะ อยู่ระหว่างสองอันนี้แหละ <laughs> อยู่ระหว่างสองอันนี้แหละนะครับ ขึ้นไป มาครับ ต่อครับ มาครับ เอ้า ผมแทรกกินสิ พลาดนะครับ อันนี้ถือว่าพลาดเลย จู่ๆเดินให้ผมแทรกกินเข้าฮอตเนี่ย เรียบร้อยเลยครับเนี่ย ถือว่าพลาดเองนะครับ อันนี้ อันนี้คือคู่แข่งพลาดจริงๆนะครับ คู่แข่งพลาด ไปครับผม ทีนี้ก็เตรียมตัวโดนเลย โดนยิงสองยิงสามเลยทีนี้ มานี่ก็ เจ็ดไปสิบนี่ก็ชนะแล้วครับนี่ เอาสามสิบสองกินนะครับ นี่แค่นี้ก็ได้เปรียบเต็มทีแล้ว คู่แข่งพลาดนะครับ พลาดให้แทรกกินนะครับ ถามว่าพลาดตรงไหนก็คือพลาดให้แทรกกิน นะครับ อันนี้น่าจะตัดหน้าไป เอาไม่ใช่เว้ยห้าแต้ม ไม่ใช่นะครับ มานี่ โอ้เขาเดินห้าแต้มบ้างทีนี้ สงสัยก็อยากรู้ว่าเราจะรับยังไงนะครับ ว่าเราจะรับยังไง ขึ้นไปครับ อ่าอันนี้แพ้ผมนะครับถ้าอย่างนี้แพ้ผมเลยเพราะมันเข้ารูปย่อสั้นผิดนะครับ เดินสองมาหกผิดเลยนะครับ เพราะมันกลายเป็นเข้ารูปย่อสั้น พบมาตรฐานนะครับคู่นี้คู่แข่งผิดอีกแล้วครับ คู่แข่งคนนี้ผิดนะครับ เดินผิด เดินผิดตรงสองไปหกนะครับ อันนี้ เข้ารูปมาตรฐานพบย่อสั้นก็ ติดรูปแพ้นะครับตรงนี้ติดรูปแพ้แล้ว ติดรูปแพ้ตั้งแต่เดินสองมาหกนะครับ โอเค ตัวนี้เดินยาวมานี่ แทรกขึ้นไป เรียบร้อยครับคู่แข่งรู้ตัวแล้ว มาดูคู่ที่สี่ครับผมคู่ที่สี่ ขึ้นไปครับ ตั้งตั้งใจเดิน มาตรฐานพบ ไม่ใช่สิตั้งใจเดินมาตรฐานหางว่าวไม่ได้เดินสักเกมนะครับ สงสัยก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชื่อวิดีโอว่าห้าแต้ม อี พี สอง ไปแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่า อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เราเดินห้าแต้มอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราเดินห้าแต้มอยู่แล้ว ห้าแต้ม อี พี สอง ก็ว่าไปโอเคนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามไป เรื่อยๆนะครับมีแต้มอะไรเด็ดๆจะเอามาให้ชม อันนี้ก็เดินเข้ารูป ที่ผมว่าอีกแล้วนะครับ ที่ว่าเป็นโจรโจรสองหน้านะครับ คอยดูว่าคู่แข่งจะเดินเข้าไหม นะครับเราก็เสียบไป ถ้าสี่มาแปดก็เข้ารูปปั๊บอีกแล้ว ถ้าสิบมาสิบสี่ก็ต่อไว้นะครับเนี่ยต่อไว้ ต่อไว้มันมันก็จะเข้าแต้มกล ต่อไว้เข้าแต้มกลเลย มานี่ก็ ลงไปครับ อ่าเขาต่อสองนะครับต่อไปครับไม่เป็นไรครับต่อสอง อืมต่อสอง ต่อสองมา ลงไปครับ ลงมา ไปนี่ เราเขาเราจับกินฟรีไม่ได้นะครับเราจะไปจับสามสองยี่แปดเขาเดินสามมาแปดเลยนะ <laughs> ผมกำลังจะบอกอาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่จับกินฟรีอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ <laughs> จะ นี่แหละครับเขาจะเดินทรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเราบีบให้เขาเดินบีบเราก่อนนะครับ เราหลุดเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับ อย่าไปจับกินฟรีเด็ดขาดเมื่อสักครู่นี้ มานี่จะฆ่าฮอต โยกมานี่ก็จบข่าว กินสามต่อไปนะครับ มาถึงกระดานสุดท้ายครับ กระดานสุดท้าย ไปครับ ห้าแต้มนะครับเราเดินห้าแต้มเหมือนเดิม ก็เป็นห้าแต้ม EP สอง ไปเนาะ ไปครับ ไปครับ ไปครับผม ตัวนี้ก็ตามตำรานะครับตามตำราไป ต่อสองไป มานี่เดินเสี่ยงนะครับหนึ่งมาหก เดินเสี่ยงหนึ่งมาหก ถ้าแต้มที่ถูกต้องต้องเดินเจ็ดมาสิบนะครับอันนี้ผมจะไม่อธิบายเนาะไปค้นหาดูได้ในชุดเก่าๆมีนะครับ แต้มที่ถูกต้องต้องเดินเจ็ดไปสิบนะนะครับ แต่ผมเดินหนึ่งมาหก เพราะผมเดินแต้มนี้เมื่อไหร่ฝั่งมาตรฐานชอบเดินผิดนะครับชอบแพ้ <laughs> ผมก็เลยเลือกเดินหนึ่งมาหกนะครับ แต่ถ้าเดินเจ็ดมาสิบเมื่อไหร่เขาเดินถูกคือมันได้แค่เสมอไง คือเขาก็ประมาณว่าเขาก็ท่องจำตัวนั้นมานะครับ ซึ่งถ้าเดินเราเดินไปงั้นมันก็เข้าทางเขาก็จับเสมอได้ เราต้องเดินตัวที่เขาไม่ได้ท่องจำมานะครับ อันนี้คือแนวคิดในการเดินนะครับ แต่ถ้าหลักการจริงๆถ้าไปเจอเซียนก็ ต้องเดินตัวที่ถูกต้องนะครับ อย่าไปเดินตัวที่เสี่ยง เพราะว่าเขารู้เขาอาจจะซ้อมมาทุกแยก อาจจะซ้อมมาทุกแยกนะครับ อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเดินหนึ่งมาหกอยู่ประจำ ทั้งๆที่เป็นแต้มเสี่ยงนะครับ ไปครับขึ้นไป เอานี้มาก็ เข้าไปเตรียมยิงสองนะครับ นะครับเรียบร้อยครับได้ยิงสองแล้ว โอเคครับสำหรับชุดนี้ห้าแต้ม EP สอง